สวัสดีค่ะวันนี้ครัวป้านันจะนำเสนอ น้ำพริกหมู สูตรป้านันค่ะ เอาอันนี้ดีกว่า
อ๋อ
นี่ลูกโตโตนี่ สองลูกพอเลย นี่ เรียบร้อย
ไป
เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บ ยอด
ยอดเลย
ยอดแคไปจิ้มน้ำพริก ยอดแคอ่อนๆนะคะถ้ามีดอกก็เอาดอกไปด้วย เพื่อจะไปจิ้มน้ำพริกเดี๋ยวเราจะไปตำน้ำพริกกัน นี่คือต้นหวายที่เรา ปลูกเอาไว้แล้วเราก็จะเอายอดมันไปจิ้มน้ำพริก
เขากินกันตรงไหนอะ
เห็นไหม กินยอดอ่อนๆนะคะ แม้มันเอากินลำบากแต่มันอร่อย ได้แค่เนี้ย
ต้นหนึ่ง
แค่เนี้ยต้นหนึ่ง พอแล้วดิอันนี้ก็เยอะแยะ
ไป
พอไหม
พอแล้ว
น้ำพริกหมูสูตรป้านันนะคะคือหลายคนได้ชิมแล้วโดยเฉพาะเพื่อนๆของป้านันได้ชิมแล้วนะคะว่า น้ำพริกน้ำพริกหมูของป้านันนั้นเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ป้านันจะมาสอนหลานตำน้ำพริกหมูสูตรของป้าเองค่ะ เอาละค่ะเราจะลงมือตำกันแล้วนะคะ ค่ะวัตถุดิบของการตำน้ำพริกหมู สูตรของป้านันนะคะก็ นางเอกวันนี้ก็คือหมูบดค่ะ แล้วก็ตามด้วย หัวหอมเราเอาไป ไปไปย่างก่อนนะคะไปย่างหรือว่าไปเผาใต้เตาก็ได้นะคะหอมกระเทียมนะคะ จะมากน้อยนั้นต้องดูว่าเราใช้หมูเยอะไหมถ้าใช้หมูน้อยประมาณแค่นี้ก็ใช้ กระเทียมหัวใหญ่หัวเดียวแล้วก็หัวหอมสองหัวนะคะแล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็พริกแห้งนะคะวันนี้พริกแห้งเราใส่น้อยค่ะเพราะว่าคนที่บ้านไม่ทานไม่ทานเผ็ดนะคะ เราก็ต้องเอาพริกแห้งนี้ไปคั่ว ไปคั่วให้มัน กรอบ มันจะได้มีกลิ่นหอมแล้วค่อยเอามาตำนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะลงมือตำกันนะคะ แล้วเริ่มจะ ดำดำเหลืองดำแล้วนะคะเราก็เอามาใส่ครกค่ะ ค่ะใส่ครก แล้วก็ปอก กระเทียม ปอกกระเทียมปอกหอมนะคะ ต่อไปนะคะเราตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาหมูลงรวนค่ะ รวนให้หมูสุกนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำปลาค่ะ ถ้ามันแห้งนะคะเราก็จะเติมน้ำค่ะ ก็สุกแล้วนะคะ ก็ดูให้สุก ให้สุกดีๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้ถ้าอะไรกินอะไรไม่สุกแล้วมันจะ เป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนเรานะคะโดยเฉพาะเราทำอาหารทานเองเราต้องดูว่า อะไรที่มัน ทำให้สุขภาพเราดี ต้องให้สุกนะคะให้สุก ก็ สุกแล้วนะคะอันนี้ สุกแล้วเราก็จะนำมาใส่ครกค่ะ ที่เราตำไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำใส่ แล้วเราก็ตำให้เข้ากัน โอ้สับลำบาก เราก็เตรียมมะนาวที่จะใส่นะคะ เราก็เอาน้ำ ที่เรารวนหมูเมื่อสักครู่นี้นะคะเราก็เอาน้ำนี้ใส่ เราก็จะใส่น้ำตาลทราย ลงไปนิดหน่อยนะคะถ้าใครชอบหวานก็ใส่หวานอันนี้สูตรป้านันก็จะใส่ประมาณช้อนเดียวค่ะ แค่นี้นะคะ
บอกด้วยน้ำตาลทรายเยอะ
น้ำตาลทราย ที่จริงเลยไม่อยากใช้น้ำตาลทรายขาวแต่วันนี้ที่บ้านเราไม่ได้ซื้อมาก็เลย ใช้สีนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็ใส่มะนาวค่ะ มะนาวบ้านเราน้ำดีมากเลย แค่นี้ก็น่าจะเปรี้ยว ถ้าช่วงนี้มะม่วงเยอะถ้าใครอยากจะใส่มะม่วงดิบก็ได้นะคะแล้วแต่คนชอบ อ่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะน้ำพริกหมูสูตรของป้านันนะคะขึ้นมาแช่น้ำเย็นนะคะ เอามาแช่น้ำค่ะ เพื่อให้ผักนั้นมันคงความเขียวแล้วก็ความสด ส่วน ยอดหวายนะคะเราใช้จิ้มดิบก็ได้ค่ะถ้าใครไม่ทานดิบเราจะใส่ต้มสุกก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้ำพริกหมูสูตร ป้านันผักริมรั้วครัวป้านันค่ะวันนี้ปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยค่ะเชิญรับประทานนะคะเพื่อนๆที่เคยชิมแล้วถ้าอยากจะชิมก็บอกนะคะ ได้ชิมแน่นอนค่ะ โอกาสหน้า ก็ติดตามชมนะคะว่าเราจะเป็นเมนูอะไรนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะเอาอาหารไปเสิร์ฟลุงบ้านสวนนะคะ